โอเคสวัสดีทุกคนนะครับคือวิดีโอนี้เดี๋ยวมีงานย้ายครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะย้ายวอลโว่นะท่านผู้ชมวอลโว่นะครับ ไปทำถนนละกันนะครับท่านผู้ชมครับ วอลถามว่าวอลโว่คันไหนวอลโว่ที่ตัดไม้นั่นแหละนะท่านผู้ชม มึงมาห้องดีแท้ล่ะ คือผมมองว่าถ้าเราใช้ รถ เขาเรียกว่ารถ โลเพสอ่ะ มันจะ ย้ายนานครับย้ายแบบ เขาเรียกว่ามันเฮ้ยเดี๋ยวเอาถังน้ำมันไปด้วย มันจะย้ายแบบว่านานอ่ะเนาะเดี๋ยวผมจะเอาถังน้ำมันไปด้วยท่านผู้ชม อยู่ใส่ล่ะ เอาอยู่ไหนวะถังน้ำมันอยู่ไหนวะ เอาเฮ้ย ถังน้ำมันอยู่ไหนครับเนี่ย คือโลเบสอ่ะมันย้ายนานครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะย้ายนี่ถังน้ำมันผมไม่ค่อยอยากจะย้ายสักเท่าไหร่ ไปสัก 3-4 ถัง คนดูบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าผมจะทำอะไรนะครับ ผมว่าไปกี่ถังวะ เดี๋ยวได้รู้กันเดี๋ยวได้รู้กันว่าผมจะไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวลกคัด นี่3 ถังแล้วโอเคเอาไปเติมรถขุดแล้วไปเติมรถขุดนะ ก็ไปเติมรถขุดเลยละกันเฮ้ยมันจุดยังไงวะผมลืมเฮ้ย เดี๋ยววางเอาไปเติมรถขุดไปเติมรถขุดมาโทษ <laughs> เติมรถขุด เติมรถขุดเลยละกัน อันนี้บุกกี้ไข่วะมาวางทำไมตรงนี้วะเนี่ยแม่หมาเก็บบุกกี้ตัวเองเหรอเฮ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยฮัลโหล เป็นถังน้ำมันนะท่านผู้ชมสัก เอาไปสัก4 แกลลอนแล้วกันเนาะไปเอามาอีกสักเอาไปสักเอาสัก5 แกลลอนมาอีกสัก2ไป สัก2ไป สัก2เด้อลูกพี่เด้อสัก2 อันเด้อลูกพี่เด้อเฮ้ยอ่ะโอเค น่าจะอยู่แล้วเนาะโอเค เอาแล้วผมไปขึ้นอะไรเนี่ยอ๋อ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาผมจะขับรถเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห เอ้า ชิบหายแล้วขับรถไม่ได้ เอามึงจะเลื่อนไปไหนเนี่ยโอ้โหแม่งจอยบ้าอะไรวะเนี่ย เอา มึงจะเลื่อนไปไหนผมจะขึ้นรถเนี่ยเอาแม่งกดไปโดนอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห ผมจะขึ้นรถเนี่ย เอา อ๋อนี่ไงขึ้นแล้ว เอาถังน้ำมันไปด้วยครับท่านผู้ชมครับ ถังน้ำมันไปด้วยเดี๋ยวได้รู้กันนะครับผม เดี๋ยวได้รู้โอ้มีของกินด้วย เดี๋ยวได้รู้แน่นอนเดี๋ยวได้รู้แน่นอน อันนี้ใช่มาแต่งปะท่านผู้ชม ใช่มาแต่งปะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะไปตีป่าแล้วกันนะเดี๋ยวย้ายวอนโว่ไปเอ้าเฮ้ยโอ้โห ย้ายวอนโว่นะครับ มีเบบี้ชักด้วย บีบได้ไงวะเนี่ย เบบี้ชัก เอียกโอเคอุ้ยเบรกแรงมากเลยว่ะ เดี๋ยวไปย้ายวอนโว่กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมวอนโว่ที่แยกหินนั่นแหละคันนั้นแหละเดี๋ยวจะเอาเป็นบุกกี้ไปด้วยนะครับผม เอาทั้งบุกกี้ทั้งหัวแยกไปด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเฮ้ย มันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวย้ายวอนโว่เดี๋ยวกูต้อง ถ่ายแยกหินก่อนไม่ใช่เหรอวะ เอาเฮ้ย ไม่ใช่นะเนี่ยมันไม่ใช่นะเนี่ยคันนี้ก็อยู่นี่ดิมึงจะมาย้ายทำไมอ่ะ ซื้อคันใหม่ดิปะโถเออแล้วผมมาอะไรเนี่ยโอ้ ผมมึนอะไรของผมเนี่ย โอ้อะไรวะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้คันนี้มันต้องแยกหินแล้วผมย้ายมาทำไมพี่ โอ้โหมันต้องถ่ายคลิปแยกหินโอ้โหอันนี้มันคลิปไปตีปลา อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่มึนยิบหายเลย อะไรวะ คือมัน ถามว่าทำไมถึงต้องใช้คันนี้ เพราะว่า คันนี้มันเป็นคันเดียวที่สามารถต่อบุ้งกีตัวนี้ได้ครับทุกคนครับ มันเป็นคันเดียวที่สามารถต่อบุ้งกีตัวนี้ได้เฮ้ย บุ้งกีสีดำก็ได้ปะแล้วก็อันนี้กองมา แล้วก็มีอันไหนอีกวะ อันนี้ก็เอามาโอ้โห ไปเยอะจังวะ มีอะไรอีกวะ ผมจะไปตีป่าก่อนเลยนะท่านผู้ชม ตีป่านะไม่ใช่ตีปากคน ข้างล่างนี้ไม่น่าจะแยกได้มั้งแต่ว่าสามารถมาขุดได้นะครับ สามารถมาขุดได้แล้วก็ สามารถที่จะใช้ โอ้ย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  เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ผมจะขับรถเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮัลโหล เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอ้ย เอาโอ้เล่นสักหลายคันเลยท่านผู้ชม โอ้โหผมมึนอะไรวะเนี่ยไม่เงยมึนไปหมดแล้วว่ะ โอ้นั่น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  งงไปหมดแล้วผมจะไปย้ายรถคันนั้นเฉยเลยอะไรครับเนี่ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ reset ใหม่ reset ใหม่ reset trip ใหม่ reset trip ใหม่ เอาตรงแล้วเดี๋ยวผมบอกคนดูเลยว่าวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปเผาป่าครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเจอหมดนี่เลย เดี๋ยวเจอหมดเลย โอ้เจ้าขึ้นได้ปะเนี่ย เจ้าขึ้นได้ปะเนี่ยเอาหัวแยกไปด้วยมะ โอ้โหไปเดี๋ยวดูกันครับ เอาที่ขึ้นก่อนเลย แล้วมันรถจะจอดได้ปะเนี่ย แล้วรถจะยืนได้ปะวะ เอานี้ไปด้วยเพราะว่าเราจะไปตีป่านะโอ้ยเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห มึนยิบหายเลย เอออย่าหล่นอย่าหล่น เฮ้ย มึงหล่นทำไมเนี่ยโอ้โห อย่าหล่นดิลูกพี่ รถคันนี้แม่งก็ขับยากซะเหลือเกินนะครับ รถผมเนี่ยจะยืนได้ป่ะเนี่ย อ๋อ ไม่น่าหล่นแล้วนะเดี๋ยวผมไปล็อกก่อนนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาเอารถคันนี้ เฮ้ยทำไมรถเดินไม่ได้วะท่านผู้ชม ทำไมรถไม่เดินอ่ะท่านผู้ชม เอาเฮ้ยรถเป็นไรอ่ะท่านผู้ชม เอา เดี๋ยว อ๋อมันล็อกกับอันนี้ เฮ้ยมันล็อกกันได้ไงวะ นึกว่าตัวเดินพังมาโถเอ้ย รถเพิ่งดาวมาใหม่ๆมันพังได้ไงวะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ขยับอันนี้ออกนะครับ แม่ของเต็มรถเลยว่ะ ของเต็มรถเลยของเต็มรถเลยวันนี้ของเต็มรถเลย ของเต็มรถเลยท่านผู้ชมไป อันนี้บุ้งกี่ของแคทนะครับไม่ใช่บุ้งกี่ของวอนโว เราเอาออกก่อนละกัน นี่ ชืบ เวลาเดินมันมองไม่เห็นตัวเดินอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่าเราเดินไปยังไงอะไรยังไงนะมันสูงเกินนะมันสูงไป ปกติห้องเก๋งรถขุดไม่สูงขนาดนี้เนาะ วันนี้ไปตีป่าทางเข้าบ้านครับ ตีแล้วก็เผาทิ้งเลย ก็เลยจะ เอาถังน้ำมันไปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทำลายป่าครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันขึ้นยากอะไรอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย แม่งหมิ่นชิบหายเลย อุ้ยมันหมิ่นเกินว่ะท่านผู้ชม เอาไงดีวะเนี่ย ขึ้นให้ดีๆดิขึ้นให้ดีๆดิ เพราะว่าผมก็เคยย้ายรถคันนี้อยู่นะครับ โอ้โหผิดกฎหมายเต็มๆนะแม่งยื่นแบบนิดเดียวอะ ยื่นแบบนิดเดียวเองอะเดี๋ยวล็อกก่อนล็อกก่อน ขึ้นรถยังวะ โอ้โห โอ้โหฝั่งนี้ตกไปแล้ว เอาไม่เป็นไรหรอกเนาะ หวังว่านะหวังว่านะ เดี๋ยวนี้ขึ้นก่อนโอ้โห11 นาทีแล้วเว้ย มันเบี้ยวอ่ะท่านผู้ชม จะเท่ทำไงอ่ะ โอ้ดูรถคันยังใหญ่เลยอ่ะเฮ้อ โอ้ทะลุ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าของเราโคตรเยอะเลย ของเราอย่างเยอะเลยอ่ะเนาะ ทำไมมัน คนดูคิดว่าจะไปได้ไหมท่านผู้ชม ของเต็มรถอ่ะ แล้วรถแบบ ย้ายแบบของเต็มรถอ่ะ <laughs> ดูเหรอ โอ้ทุลักทุเลมากแล้วแบบไม่อยากใช้โรเบตซะด้วยนะประเด็นน่ะ ไม่อยากจะใช้โรเบตซะด้วยนะ โรเบตมันไปยากครับท่านผู้ชมถ้าความกลางทางไงก็ ค่อยว่ากันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ค่อยๆไปนะ ทางที่เราจะไปทำนั่นก็คือ จะอยู่บนเขาเลยนะครับทุกคน จะอยู่บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย ทำไมมันลวนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยหนอ คือมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต้อง เดินทางนะครับอ้อมโลกไปนะครับท่านผู้ชมผมจำทางได้ละไป เดินทางกันเลย โอ้โห โอ้โห เสียวมาก หน้าตกชิบหายเลย หน้าตกมากหน้าตกมากโอเคครับขึ้นเขาครับ ไปครับออกงานครับผมออกงานอันนี้จะเป็นการทำทาง เข้าบ้านเนาะทำทางเข้าบ้านนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้เผาป่าให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดันขึ้นเขาครับ รถเขาแรงจริงว่ะ ใบแทกนี้ตกไปแล้วครับมันแคบเกิน เฮ้ยชิวจังวะ โอ้โหดันแบบมันไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามันก็หนักอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆเห็นข้างหลังไหมเห็นตูดเฮ้ย ผมได้ยินเหมือนเสียงไฟไหม้เลยว่ะ อย่านะเว้ยอย่านะ เปิดสลูปได้ปะเนี่ย โอเคครับก็เลี้ยวขวาครับผม อันตรายยิ่งหมายเลยนะดูดิ ดูมันย้ายดิแม่งโคตรอันตรายอ่ะ โอ้โห รถแมคโครคันยังใหญ่อ่ะ25 ตันอ่ะท่านผู้ชม แล้วรถ10 ล้อบ้าๆบอๆนะครับ ไป แต่ก็ได้อยู่มั้ง เนี่ยบุ้งกีเขาจะตึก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 ด้วยนะครับ สมจริงสมจริง มีแอ่งน้ำด้วยนะครับฝั่งนี้ โอ้โหคุณผู้ชมดูบุ้งกีดิตึกตึกตึกตักตามแรงแบบแรงรถเลยอ่ะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นอันตรายอันตรายเฮ้ยเฮ้ย ลงเขานะครับ แหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย บุ้งกีตัวนี้สามารถขุดดินได้นะครับ หรือเราจะขุดแบบนี้ก็ได้นะไม่มีปัญหาครับผม ต้นไม้อุ้ยนั่นไง ใจเย็นนะแบบนี้อันตรายครับท่านผู้ชม เปิดไฟหน่อยอู้ยมันไฟบ้าอะไรวะโอ้โห ไฟบ้าไฟโบแล้ววะ อุ้ยมันเห็นถึงไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยไฟอะไรวะเนี่ย เปิดแค่นี้ก็พอลูกพี่เนี่ย นี่มันไฟรี่นะครับ โอ้โหอ๋อนี่มัน1ดวงมี1ดวงกับ2ดวงครับเปิด1ดวงก็พอ2ดวงนี่คือไม่ไหวนะ เห็นก็ไกลเกิน ไปครับท่านผู้ชมครับรถก็อาจจะเอียงเอียงเบี้ยวๆนิดนึงนะครับผมช่างมันครับไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอแค่ไปถึง นะครับผม ขอแค่ไปถึงเท่านั้น นี่บุ้งกีแคทเราถึงที่หมายยังวะ โอ้ไปอีกไกลอีกนะอันนี้แคททำงานอยู่ตรงนี้นะครับ แคทเขาจะทำงานอยู่ข้างบนนี้แต่ว่างานเราจะตรงไปอีกนะครับ ตอนนั้นผมเอาดินมาเทเนี่ยไหนวะ ผมเอาดินมาเทผิดอ่ะ ไหนวะเทตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่ไกลมากเนาะ มันก็ไม่ไกลอะไรมากมายนะครับผม โอเคย้ายมาถึงแล้วตรงนี้แหละที่เราจะต้องมาตีป่าท่านผู้ชม โอเควิดีโอหน้าค่อยลงนะวิดีโอหน้าจะเป็นการทำตามคอมเมนต์ The Series นะ โอเคครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยวพายดูเดี๋ยวพายดู